สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.เรามีหน้าที่หลักในการจัดที่ดินให้แก่เกษตรกรและสถาบันเกษตรกร โดยการอนุญาตให้เข้าทำประโยชน์และเราจะมอบสปก. 4-01 สัญญาเช่าหรือสัญญาเช่าซื้อเพื่อเป็นการยืนยันสิทธิ์ในพื้นที่ของตน เรายังเข้าไปช่วยพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในด้านต่างๆ ยังไม่พอเรายังส่งเสริมและพัฒนาอาชีพให้กับเกษตรกรรวมทั้งด้านการตลาดให้ดียิ่งขึ้น เพราะเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังสปก.จะช่วยทำให้เกษตรกรอยู่ได้อยู่ดีมีความสุข
ยุคนี้สมัยนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมหลายคนหันมาทำการเกษตรกันมากขึ้น ยิ่งประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นเมืองเกษตรอยู่แล้วนะคะ หลายคนลูกหลานกลับภูมิลำเนาแล้วก็ไปทำการเกษตร การเกษตรในยุคนี้ไม่ได้ยากอีกต่อไป เพราะว่าเรามีองค์ความรู้ให้ได้ติดตาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ ที่เราออกอากาศกันทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 5 นาฬิกาอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยปลุกนาฬิกาตื่นมาชมกันทุกเช้า เพราะว่าเราจะมีความรู้แบบรอบด้าน ที่ทำให้การทำการเกษตรเป็นเรื่องง่ายทำแล้วประสบผลสำเร็จทำแล้วมีรายได้ที่เลี้ยงครอบครัวได้ทำแล้วเป็นอาชีพที่มั่นคง ไปติดตามเรื่องราวดีๆ ที่ทีมงานตั้งใจนำมาฝากกันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พาคุณผู้ชมเดินทางมาที่ภาคใต้มาพบกับเรื่องราวสาระดีๆ เกี่ยวกับเรื่องข้าวเช่นเคยนะคะ ที่ศูนย์วิจัยข้าวนครศรีธรรมราชได้นำมาปลูกศึกษาวิจัยและพัฒนาพันธุ์ เก็บรวบรวมพันธุ์จากแหล่งปลูกในพื้นที่หมู่1บ้านทุ่งควายตำบลเขาโรอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช ทางกรมการข้าวมีมติให้เป็นพันธุ์รับรองชื่อ ข้าวเจ้าพันธุ์เม็ดฝ้ายซึ่งเกษตรกรจะปลูกกันในช่วงเดือนพฤษภาคม และเก็บเกี่ยวในเดือนตุลาคม เป็นช่วงแรกของการปลูกข้าวนาปีของทางภาคใต้นั่นเองค่ะ ข้าวเม็ดฝ้ายมีลักษณะเด่นอย่างไร เราไปฟังจากผู้อำนวยการศูนย์วิจัยข้าวนครศรีธรรมราช ท่านดลตพร โพสิริ หรือผอ.กุ้งกันเลยค่ะ
ข้าวไร่พันธุ์เม็ดฝ้าย62เนี่ยค่ะจะมีพื้นที่ปลูกส่วนใหญ่อยู่ในอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ คุณสมบัติของเม็ดฝ้ายก็คือผลผลิตต่อไร่จะสูงแล้วก็ คุณภาพทางกายภาพ คุณภาพเมล็ดทางกายภาพ และการสีดีนะคะ แต่ทางกลุ่มเกษตรกรนะคะเขาจะมีปัญหา ในเรื่องของเมล็ดพันธุ์ไม่บริสุทธิ์ค่ะ ก็มีการปลูกต่อเนื่อง แล้วก็เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ใช้เองนะคะ ทำให้ผลผลิตคุณภาพและปริมาณผลผลิตต่อไร่ต่ำ เป็นการเพิ่มต้นทุนให้สูงขึ้นนะคะ ทางศูนย์วิจัยข้าวนครศรีธรรมราชนะคะ ก็ได้กลับเข้ามาเก็บรวบรวมพันธุ์ข้าวจากแหล่งปลูกของเกษตรกรในตำบลเขาโร เพื่อนำไปคัดเลือกพันธุ์บริสุทธิ์นะคะ เพื่อให้ได้ลักษณะที่ดีตรงตามความต้องการของเกษตรกรนะคะ แล้วก็ดำเนินการตามทดสอบตามขั้นตอนต่างๆ ในกระบวนการปรับปรุงพันธุ์ตั้งแต่ปี 2557 ถึงปีพ.ศ. 2562 นะคะ เพื่อ รับรองเป็นพันธุ์ส่งเสริมของทางราชการ แล้วก็มีการผลิตเม็ดพันธุ์ คุณภาพดีกลับคืนสู่กลุ่มเกษตรกรค่ะ เพื่อให้ได้คุณภาพ และปริมาณของผลผลิตต่อไร่ที่สูงขึ้น และมีการลดต้นทุนการผลิตนะคะ แล้วก็มีคุณภาพของข้าวเพื่อการบริโภคที่ดีค่ะ แล้วก็จะเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับ ครอบครัวของเกษตรกรแล้วก็ชุมชนนะคะ ซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะจะมีกลุ่มเกษตรกรอยู่ หลายๆกลุ่ม เช่น กลุ่มวิสาหกิจชุมชน บ้านหนองค้าสามัคคี แล้วก็กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรปลอดสารพิษนาไม้ไผ่ค่ะ ซึ่งจะมีการผลิตและ จำหน่ายข้าว ไร่เม็ดฝ้ายนะคะ ในรูปของข้าวกล้องค่ะ แล้วลักษณะเด่นของพันธุ์ข้าวไร่เม็ดฝ้าย 62 นี้นะคะ ก็จะมีเยื่อหุ้มเมล็ดสีม่วงดำ มีคุณภาพการหุงต้มและรับประทานดี มีคุณค่าทางโภชนาการสูงนะคะ คุณค่าทางโภชนาการที่เด่นชัดนะคะ ก็จะมีสาร polyphenolic compound แอนโทไซยานิน แล้วก็ total antioxidant นะคะ ซึ่งสารทั้ง 3 ตัวนี้ค่ะ จะช่วยในการต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือสารกลุ่มวิตามิน B ค่ะ กลุ่มวิตามิน B เนี่ยเป็น วิตามินที่ละลายในน้ำช่วยในการเผาผลาญนะคะ สำหรับ เมล็ดพันธุ์ที่เราขยายนะคะ ก็จะปลูกในจังหวัดใกล้เคียงของจังหวัดนครศรีธรรมราชนี้นะคะ ในเขตของอำเภอทุ่งสงค่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลูกข้าวไร่แซมยางพาราและปาล์มน้ำมันก็คือจังหวัดกระบี่สุราษฎร์ธานี แล้วก็จังหวัดที่ไกลๆออกไปก็ได้แก่เพชรบุรี กาญจนบุรีนะคะ แล้วก็จะมีของเกษตรกรที่ได้ ขอเมล็ดพันธุ์เพื่อไปทดลองปลูกใน จังหวัดสระบุรี และก็นครสวรรค์ ซึ่งตอนนี้ค่ะศูนย์วิจัยข้าวนครศรีธรรมราช เรามีเมล็ดพันธุ์ไม่เพียงพอที่จะสนับสนุนกลุ่มเกษตรกรตรงนี้ค่ะ ก็เราก็จะแนะนำให้เขาติดต่อกับ กลุ่มเกษตรกรด้วยกันเองค่ะเพื่อขอซื้อเมล็ดพันธุ์จากเกษตรกรค่ะ
ว้าว เห็นคุณประโยชน์มากมายขนาดนี้ ผู้บริโภคก็มีความมั่นใจ เกษตรกรก็ยิ้มได้นะคะ นอกจากความโดดเด่นเฉพาะของข้าวเม็ดฝ้ายที่น่าทึ่งมากแล้ว เกษตรกรยังมีการนำผลผลิตมาแปรรูป เป็นขนมพื้นบ้านจำหน่ายในตลาดแถวชุมชน และส่งจำหน่ายตามร้านค้าทั่วไป เป็นที่ชื่นชอบของเด็กๆอีกด้วย
เกษตรกรท่านใดสนใจทดลองปลูกข้าวพันธุ์เม็ดฝ้ายข้าวไรพันธุ์เม็ดฝ้ายครับนะสั่งได้ ทางเบอร์โทรศัพท์ 0872700211 ครับ
เชิญชิมดูนะคะข้าวเม็ดฝ้ายบ้านเราร่อยจริงๆถ้าใครได้กินแล้วจะติดใจหอมไปถึงลูกถึงหลานกินร้อยชัดเจนนะคะอุดหนุนเกษตรกรบ้านเราที่ให้มีรายได้เสริมในช่วงจังหวะที่เราทำข้าวรายนี้อยู่ค่ะ ติดต่อมาได้เลยที่ 0861204977 เลยค่ะ
ใครที่สามารถทำการเกษตรได้ในยุคนี้ไม่ต้องอะไรใหญ่โตนะคะ แค่ปลูกพืชผักผลไม้ เอาไว้บริโภครับประทานเองเนี่ยก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะแล้ว ดังนั้นถ้าอยากทำการเกษตรให้มันเป็นเรื่องง่ายๆ ติดตามคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ ส่วนในช่วงหน้านะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชม โอ้โห มีมะพร้าวอยู่ เดี๋ยวในช่วงหน้าพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของมะพร้าวกันค่ะ